คู่นี้ ระหว่างชิงชนะเลิศ สี่ สิบฝีพายครับพี่น้อง เรือปทุมธานีจะเจอกับเรือย่านบ้านนี้ ออก มา
โอ้ยไม่รอช้าการละวนในการพายเรือชิงชนะเลิศเรือยาวกลางไม่เกินสี่สิบคนเที่ยวที่สองร่องน้ำแดงร่องน้ำแดงเรือดีสยามปทุมจังหวัดสามแดงจากปทุมธานีพายบนกับเรือร่องน้ำน้ำเงินพรพระแก้วอยู่ร่องน้ำน้ำเงินเป็นเรือเขียวต้องอ่อนผาแรกขับอยู่ร่องน้ำเงินต่างคนต่างหมดต่างคนต่างเปิดต่างคนต่างระเบิดสามมาเที่ยวแรกพรพระแก้วชนะมาแล้วหนึ่งเที่ยวเที่ยวนี้พรพระแก้วจะน็อกเอาสยามปทุมได้หรือไม่ได้
แล้วเรือแชมป์เก่าปทุมธานีในนามของสยามปทุมบอกว่าวัดสามแลวัดสามแลจะเป็นเจ้าภาพจัดการแข่งขันเรือยาวประเพณีบอกว่าปีใหม่บอกว่าเชิญผู้จัดการล่องน้ำแดงล่องน้ำแดงสยามเอ้ยสยามปทุมไปแรงจังในที่รับมาไปเมื่อพรพระแก้วเรือวัดพระยาจักรีอำเภอเมืองจังหวัดสิงห์บุรีไม่ยังไม่ยอมไม่ท้อไม่ได้เปิดไปไปบอกว่าพ่อแม่มาสบายใจกันจะไม่กัดอันกันมาบอกว่านาเทศบาลบัวนโมสยามปทุมเรือวัดสามแลพายแรงแซงหนี
เอาละโว้ยในเที่ยวนี้สยามปทุมตีแรงแซงหนีนำมาก่อนประมาณสามร้อยห้าสิบเมตรสุดท้ายในนำพรพระแก้วพรพระแก้วลองน้ำเงินใส่เสื้อสีเขียวพลังกัดไล่กดไปไปตีแรงจะแซงได้ไหมจะแซงได้ไหมพี่น้องเขาจังหวัดสิงห์บุรีอำเภอเมืองวัดพระดอยจากศรีพรพระแก้วไล่บี้นะเว้ย
พรพระแก้วไรมีสีแดงแสงขึ้นมาแสงขึ้นมาแต่จะทันสยามปทุมแล้วไม่หนีเมื่อสยามปทุมสยามปทุมร่องน้ำแดงพยายามตีแดงแสงหนีมาสยามปทุมสยามปทุมได้ทานในทีมอดสะพานมาก่อนไว้พรพระแก้วพรพระแก้วเริ่มเคาะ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 
เคาะได้เคาะไปเคาะได้เคาะไปพรพระแก้วจะทำให้ทันเมื่อสยามปทุมได้ท่าในทีตีแรงจะหนีเราทำที่ไหนสยามปทุมเริ่มจะหนีจะหนีพรพระแก้วเริ่มจะที่จะได้หรือไม่ได้
ร้อยห้าสิบเมตรสุดท้ายเอาละโว้ยร่องน้ำแดงสยามปทุมพายแรงแสงนี้พรพระแก้วก่อนเคาะเคาะเคาะไปแรง
ว่าแล้วสยามพระแก้วสยาม
พระแก้ว
สยาม
พระแก้วพระแก้ว